สวัสดีครับผม วันนี้เอารถครอบครัวนะครับผมรถ Zoomer X คันนี้ปีห้าเจ็ดนะครับกันยาห้าเจ็ดรถเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยใช้น้อยชุดสีนี่เดิมนะครับเดิมจากห้างเลยยังสวยใสอยู่เลยนะครับคนใช้รักษาดียางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟหน้าก็ยังสวยใสอยู่ไฟเลี้ยวเดิมคันนี้จดกันยาห้าเจ็ดภาษีไม่ขาดนะครับภาษีก็กันยาหกเจ็ดล้อแม็กสวยๆไม่ดุ้งนะครับชุดสีนี่ยังสวยใสไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรนะครับรอยก็แทบไม่มีนะครับพักเท้าคนคนคนขับก็ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยครับเบาะนี้ผมหุ้มให้ใหม่นะครับมาถึงเบาะขาดหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยครับผมครับแม็กท่อเดิมยางหลังนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ยังมีขนอยู่เลยนะครับจะถ่ายให้ดูด้านเครื่องในด้านในสวยใสอยู่นะครับผมไปไปเลี้ยวเดิมป้ายกรุงเทพมหานครนะครับรถใช้แต่อยู่ในกรุงเทพไม่มีสนิมไม่มีดินแดงอะไรนะครับใสๆอยู่นะครับแข้งเครื่องด้านหลังนี่ก็ยังขาวอยู่นะครับไม่ช้ำโช้คเดิมไปดูในใต้เครื่องยังสวยใสอยู่อันนี้ชุดหลังนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเม็ดสายพานเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับครับใต้เบาะก็ยังสวยใสอยู่เบาะเดิมหุ้มให้ใหม่รถใช้น้อยรักษาดีนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนปล่อยมือได้ครับผมโช้คหน้าก็ยังดีไม่รั่วไม่ซึมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไมล์เลย ไปตอนนี้ก็สองหมื่นเจ็ดพันห้าห้าโลนะครับ ใช้จริงก็น่าจะประมาณนี้ครับไม่เกินนี้มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าตรวจสอบให้หมดแล้ว ระบบเบรกระบบ เครื่องสมบูรณ์ดีหมดนะครับพร้อมใช้งานเลย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ เสียงเครื่องเดิมๆเลย ครับผม คันนี้เปิดราคาขายที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า ภาษีไม่ขาด เล่มเขียวชุดโอน ครบหมดเลยครับเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวร้านเราขายแต่รถบ้านนะครับส่วนมากเป็นรถบ้านหมดเราไม่ได้รถขายรถประมูลนะครับ เป็นรถบ้านไม่มียำไม่มีช้ำนะครับ คัดเฉพาะรถที่สวยๆมาขายนะครับ ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติม ชาวพม่ากัมพูชาชาวลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทยก็สามารถมา ซื้อผ่อนได้นะครับ ครับผม และก็จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ